สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าโอ้ มามาลูกข่อยพี่น้อง มาได้อพี่น้องมื้อนี้ข่อยจะพาพวกเจ้ากินหยังพี่น้องข่อยบ่ได้ บ่ได้ถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่งวิธีข่อยเฮ็ดเนาะพี่น้องข่อยว่ามันหลายขั้นตอนแม่พี่น้องข่อยเวลาข่อยบ่หลายพี่น้องข่อยก็ได้ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดพี่น้องอือ ข่อยอันหมกหม้อหน่อไม้พี่น้องอืมหน่อไม้อันที่อัน ที่ข่อยเก็บไว้ตั้งแต่ตอนหนาหน่อไม้ล่ะพี่น้องข่อยเก็บแล้วข่อยก็ต้มต้มแล้วก็เอาไปแช่ฟรีซไว้พี่น้องอืมยามข่อยสิเอาออกมาหมกข่อยก็เอามาเคี่ยนเคี่ยนมันพี่น้องน้ำยานางข่อยก็ ข่อยก็คั้นเองพี่น้องยานางข่อยก็เอามาจากเมืองไทยเฮาพี่น้อง อันนี้ไก่ลูกข่อยพี่น้องเนี่ย ทอดให้เพิ่นกินเพิ่นกินบ่เบิดพี่น้องเนี่ยจงไว้น้อยๆคั้นเอาไว้เฮามื้อแลงก็บ่แซ่บข่อยก็ได้สิเอามากินให้มันเบิดพี่น้อง นี่ นึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวป้อนข้าวลูกกับทอดไก่พี่น้องลูกข่อยกินดีดีทอดไก่พี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวกล่องนึงพี่น้อง ข่อยกินง่ายบ่พี่น้องข่อยกินตั้งแต่อันนี้อย่างเดียวนี่ล่ะพี่น้องข่อยบ่กินหลายอย่างกินหลายอย่างก็กินบ่หมดคือเก่า กินซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง กินหยังหลายอย่างแต่ แต่กินซ้ำนี่ก็อ้วนจนบ่รู้สิอ้วนจั่งใดดอกพี่น้อง กินซ้ำนี่พอ ครั้งแรกที่ข่อยหมกหม้อพี่น้องเนี่ย ตั้งแต่พักข่อยมีหน่อไม้ข่อยบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย นี่แหละครั้งแรกที่ข่อยหมกหม้อข่อยสิเฮ็ดข่อยก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube คือเก่าแหละพี่น้องเพราะข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยบ่เคยเฮ็ด แซ่บพี่น้องอืม ข่อยอยากเอามาหมกหม้อตอนนี้เพราะหยังเพราะว่า ข่อยอัน อากาศมันสิเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะพี่น้องอากาศสิเริ่มเย็นแล้วข่อยย้านผักอีตู่ข่อยอยู่ทางนอกมันตายแหมพี่น้องข่อยก็เลย ข่อยอยากกินนั่นผักอีตู่ตอนที่มันเป็นๆสดๆเนาะพี่น้องข่อยก็เลยเออเอ้าเอาหน่อไม้มาหมกหม้อกันนะเดี๋ยวข่อยก็สิแกงอีกพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ใบผักอีตู่บ่ทันได้บ่ทันได้บ่ทันได้ลวกคักหั้นแหมพี่น้องบ่ทันได้เย็นแฮงอืมยังสิกินได้อีกอยู่พี่น้องข่อยก็สิเอามาแกงอีกข่อยสิพยายามเฮ็ดเมนูผักอีตู่น่ะแหมพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องอืม อืม แซ่บพี่น้อง กินหยังกับบ่แล้วอีสานอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง กินจังซี่ก็อยู่ท้องในเมิดมื้อข่อยบ่ได้กินข้าวแลงเลยพี่น้องเนี่ย ข้างข่อยกินอันนี้แล้วข้าวเหนียวแล้วจังซี่พี่น้อง อิ่มอยู่ได้เมิดมื้อพี่น้อง ข่อย ผักข่อยมีใส่ข่อยมีใส่แค่ต้นหอม ใบแมงลัก ใบบักกูดแค่นี้แหละพี่น้อง ผักที่ข่อยใส่นะ ใบบักกูดข่อยก็ไปเก็บมันตะหลังบ้านข่อยสดๆเลยพี่น้อง หน้าฮ้อนนี่เพิ่นงามแม่พี่น้องใบบักกูดโอ้ยแตกงามคือหยังนี่พี่น้องต้นกูดข่อย คำแม่งแยงเสียพี่น้อง เอาน้ำอิ่มไว้ อืมอืม บ่เคยเฮ็ดกินจักเที่ย เพิ่งจะมาเฮ็ดกินพี่น้องคิดอยาก แป้น ตัดใบกล้วยมาแล้วเด้ตากแดดไว้แล้วใบกล้วยสิเอามาหมก ว่าสิมาหมกหม้อเนาะพี่น้องบัดนี้ขึ้นไปขึ้นมาโอ๊ย หมกอันหมกอันในหม้อโลดบ่ต้องไปห่อใบกล้วยดอกข่อยได้วางจังซี่ดอกพี่น้องข่อยก็เลยหมกจังซี่เลย ใบกล้วยข่อยก็สิไว้เฮ็ดข้าวต้มมัดเด้พี่น้องบัดนี้เพราะว่าเดี๋ยวหนาว หนาวมานี่ใบกล้วยมันก็ตายแม่พี่น้องมันก็ซ้ำซ้ำคือเฮาไปแช่ฟิตน่ะพี่น้องหน้าหนาวก็สิบ่ได้กินใบกล้วยจังซี่แม่พี่น้องข่อยก็เลยเออหาเมนูมาเฮ็ดใบกล้วยจังซี่พี่น้องอืม แซ่บพี่น้อง ผักเพิกอีหยังข่อยก็บ่มากินกับดอกพี่น้องข่อยกินจังซี่ล่ะ กินจังซี่แล้วก็แล้วพี่น้องเนี่ย อืม เดี๋ยวข่อยสิไปเฮ็ดคลิปอีกคลิปนึงพี่น้อง คลิปตอบคอมเมนต์คนผู้หนึ่งพี่น้อง สองคนพี่น้อง เพิ่นเข้ามาเมนต์เพิ่นว่า อ่า เพิ่นว่าพวกเฮาคนลาว คนลาวคนอีสานเว้าอีสาน เขียนก็เขียนอีสานนี่อย่างประมาณนี้แม่พี่น้องอืมเขาเจ้ามาเม่นใต้คลิปเนาะพี่น้องข่อยก็บ่รู้ว่ามันเป็นนักส่วนใดของเพิ่นน่ะแม่พี่น้องเฮาเป็นคนอีสานเฮาเป็นคนลาวเนาะพี่น้อง ข่อยก็บ่ไปกระแดะเว้าไทยพี่น้องข่อยเว้าไทยบ่ได้เว้าไปข่อยก็สิตกตกลาวปุกพี่น้องเพราะว่าภาษาบ้านเกิดบ้านพ่อบ้านแม่ข่อยพาเว้าภาษานี่พี่น้องอืม เว้าภาษาอีสานพี่น้อง ข่อยก็ต้องเว้าภาษานำพ่อนำแม่ข่อยพี่น้องอืมข่อยบ่ไปกระแดะพี่น้อง นี่สองสองคนหนึ่ง สองมาดามหนึ่งเพิ่นมาเม่นข่อยพี่น้องอืม มาดามอิตาลีนี่แหละพี่น้อง เพิ่นเป็นคนอีสานเขียนกับเขียนอีสานแหละว่าซั่นว่า พวกเจ้าคนอีสานจะเฮ็ดคลิปอีสานนะพี่น้องเด้อเฮ็ดคลิปไทยเด้อพี่น้องเว้าไทยเด้อ เดี๋ยวสิมีพวกอัน ขยะสังคมมาเม่นจังซี่พี่น้องอืม ว่าข่อยบ่ได้เงินเพิ่นว่าพี่น้องแต่ข่อยอยากไปเฮ็ดคลิปว่ามันซื่อๆพี่น้องมันมันหนักหนักส่วนใดของมันจังซี่แม่พี่น้องคนอีสานเฮาน่ะแม่พี่น้องอืม
No, andiamo nel parco. E io voglio fare. Dai, una vanilla. Tu vuoi assaggiare la tua pizza, la, la tua pizza? No, la
ดูดโป้อยู่พี่น้องแซ่บอืม
Ma tu hai detto che è piaciuto. Io lo voglio, io voglio
กินแล้วก็แล้วแลพี่น้องบ่กินอีกข้าวเหนียวพี่น้องกินคาบเดียวอืม
Io voglio giocare.
ข่อยเฮ็ดบ่บ่ค่อยเผ็ดบ่ค่อยเผ็ดคักเพราะหยังข่อยใส่พริกหลายหน่วยอยู่เด้พี่น้องเก็บแปดหน่วยแต่ว่า มันเป็นบักพริกบ้านเขามันเลยบ่ค่อยเผ็ดอืมลูกโดดข่อยก็ใส่พี่น้องนี่ลูกโดดข่อยมันมันบ่ค่อยแดง ลูกโดดเขียวพี่น้องอืม บักพริกขาวน้อยบักพริกขาวพริกกะเหรี่ยงบอกเขาเอิ้นพี่น้องนั่นล่ะข่อยก็ปลูกเอง อยู่หลังบ้านข่อยพี่น้อง อืม อืมบักพริกกับ พริกกะเหรี่ยงไหมพี่น้องเขาเอิ้นเนาะมันขาวๆอ่ะ เผ็ดเวอร์วังอลังการพี่น้องเนี่ยเนี่ย พริกกะเหรี่ยงหน่อยพี่น้องอืม ข่อยไม่ให้ลูกโดด
Una vanilla.
ก็กินในคาบเดียวก็อิ่มที่แหละพี่น้องข่อยก็สิได้ไปแบ่ง แบ่งหมู่แบ่งพวกกินพี่น้องอืมของกินมาหมดเดี๋ยวสิได้แบ่งไปให้เขานำเอาไว้แช่ฟิตกะ บ่อยากอีกเนาะพี่น้องเนาะกินได้ด้ามคาบสองคาบ
Non una verdura.
อืมอืม
Una verdura, eh.
แซ่บ
È proprio una verdura bruttissima.
คนอีสานจะเฮ็ดคลิปอีสานออกมาคือข่อยเด้อพี่น้องจะบอกอีสานเด้อ
Oh,
บอกไทยเด้อพี่น้อง
sembri un
เดี๋ยวสิมีพวกขยะสังคมไปเม่นอีกพี่น้อง ว่าเฮาเว้าอีสานพี่น้องอืม ภาษาพ่อภาษาแม่ข่อยเนาะพี่น้องข่อยก็เว้าภาษานี่แหละพี่น้องเออข่อยก็เว้าภาษาข่อยนี่ล่ะ เว้าไทยบ่แข็งแรงเนาะพี่น้องเว้าไทยก็ตกลาวตกอีสานข่อยปุ๊กโลดพี่น้องอืมข่อยก็เลยเว้าภาษาข่อยพี่น้องภาษาที่เฮาถนัดพี่น้องเนาะ
È bellissima quella lì.
อืม
Quella bianca, quella lì di ferro, la testa.
แซ่บ
Questa? Sì.
ข่อยแบ่งไปให้หมู่อยู่พี่น้อง
Voglio.
กินมาเบิดดอก
Come se telefono?
กินในคาบเดียวนี่แหละอิ่มพี่น้อง ก็สิได้แบ่งใส่ตักใส่ถ้วยใส่ถุงไปให้เขาพี่น้อง แบ่งกันกินพี่น้องอืม
Oh,
ว่าแกเป็นคนไทยแกเฮ็ดกับข้าวลาวคือเฮาบ่เป็นแม่พี่น้องอืม
Mi sono dato Baucube.
ผมแบ่งมาเขากินน้ำ
Molto forte. C'è l'Almax di pelle.
มักเล็มพี่น้องอืม
Forte, quella è proprio debolissima.
ทอดไข่
Mega debole. Vuole chiamare Juventino con la pelle.
นี่พี่น้องเอ้ยเอาลูกโดดใส่อีกจักหน่อยกันอืมทำไม่ไงตาสดๆตั้งแต่พี่น้อง
Oh,
อืม
i figli non hanno
อืม
sono, hanno i capelli
ดูดปูต่างหากอืมแซ่บพี่น้องโดนๆกินเถื่อ
Oh.
อืมลองมึงไม่จ้าผู้ใดท่านเคยหมกหมอหมกด้วยพี่น้องเด้อแซ่บอืมนี่ข่อยเคี่ยนเองข่อยก็เฮ็ดตอนหน่อยๆมุนๆตามภาษาข่อยแล้วพี่น้องข่อยซ่อมนำมันเลยพี่น้องอืมเบิ่งดูพี่น้องค้ำของข่อยพวกเจ้าว่าอ่อนซ้อนบ่ค้ำเขาข่อยพี่น้องยัดใส่มันตาสวนพี่น้องอืมข่อยก็ตอบคอมเมนต์ไปเพิ่นเพิ่นไปอยู่ดอกพี่น้องว่าข่อยก็คนอีสานข่อยก็ว่าข่อยก็คนลาวข่อยว่าจังซี่ดอกพี่น้องเออตอบคอมเมนต์มันไปอยู่พี่น้องสองคนเพิ่นมาเม่นพี่น้องอืมเจ้าก็จะไปเฮ็ดคลิปว่าพี่น้อง
Bobus.
ข่อยเขียนภาษาไทยข่อยก็ยังเขียนตกพี่น้องอือเฮียอันข่อยเพิ่งสิมาได้เขียนภาษาไทยช่วงข่อยเล่นเฟซช่วงข่อยอันเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องตะกี้ข่อยสามารถสิได้เขียนมาอยู่นี่เนาะพี่น้องอืมต้องพี่น้องคำเขายัดเขาจนตาสวดพี่น้องบ่อืมอืมอืมต้องเขียนทั้งตุกล่ะพี่น้องเอ้ยภาษาไทยก็ได้ แซ่บ อืม คุยมันออกไปพี่น้อง ผักมีก็บ่มากินหรอกกินแล้วก็อิ่มกินบ่เบิดอืมมันสิกินอันนี้บ่ได้หลายพี่น้องว่ามันยังดอกอืม อาปากเลยพี่น้อง อืมอืม แซ่บ เขาบ่มีหมูบดบ่มีหมูสับข้อยก็ใส่หมูบด อืมแล้วบ่มีหมูอหย่างกับพี่น้องหมูสามสั้นอ่าข้อยก็เอาหมู บดมาใส่พี่น้อง
E va bene, Jessica, puoi giocare.
อืมอืม สุดยอดน้องแซ่บ
Jessica, puoi giocare.
คลิปมันยาวแหละ ขอบคุณนะจ้าขอบคุณหลายๆนะจ้าเด้อที่มารับชมรับฟังกันเนาะจ้าเนาะ ก็ฝากกด subscribe ใบบักกูดให้กันได้เด้อจ้าเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปเนาะจ้าเนาะพอมีกำลังแรงใจเฮ็ดช่องต่อไปเนาะจ้าเนาะ ฝาก เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ไปสุขุสุขคนในเด้อจ้าเด้อ
Puoi giocare.
แซ่บพี่น้องอืม กินอะไรแล้วก็อิ่มพี่น้องอืมโอเคเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าบ๊ายบายคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะจ้าเนาะ